ไม่ป๊อกหรอกนาย ไม่ป๊อกหรอก อยู่ดี ยังไง โดน โดน ที่เดิมเลย ไซส์เดียวกันเลย เผื่อมันจะกัด นั่นไง เฮ้ย อยู่วะ พี่นึกว่ามีเหยื่อช่อน ไซส์สวย อื้อหือ โอ้ ย้อน ย้อน โดนสิ โดนสิ โอ้ โดนจริงๆ อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 คุณผู้ชม อื้อหือ ติด ติด ติด